ครูแนน วารุณี วิรุฬห์กร ได้กล่าวว่าสำหรับการเปิดตัวสำนักพิมพ์ Read and Rich Publishing ในวันนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี และได้รับการตอบรับจากผู้ที่สั่งจองหนังสือ หาเงินง่ายๆสไตล์คนขี้เกียจที่มาเข้าร่วมงานในครั้งนี้จำนวนมาก โดยทางสำนักพิมพ์มีความตั้งใจให้ผู้เข้าร่วมงานทุกคนได้รับความรู้และประสบการณ์จากการกูรูด้านการหาเงินในรูปแบบต่างๆ ที่มาเป็นวิทยากรและ Speaker ภายในงาน ซึ่งทุกคนนั้นล้วนมีความสามารถพร้อมมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจออนไลน์ และทุกท่านที่มาร่วมงานตอบคำถามได้อย่างมีประโยชน์ และหลาย ๆ วิธีคิดสามารถนำไปปรับใช้ได้จริง โดยความรู้ทั้งหมดที่ได้รับในวันนี้นั้น สามารถนำไปต่อยอดและปรับใช้ในธุรกิจของคนที่มาร่วมงานได้สำหรับใครที่พลาดงานนี้ สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจอ่านแล้วรวย Read and Rich Publishing
ก็วันนี้นะคะเป็นการเปิดตัวสำนักพิมพ์นะคะ ชื่อสำสำนักพิมพ์อ่านแล้วรวยนะคะ ก็ก็มีการจัดทอล์กโชว์นะคะ โดยที่มี speaker ทั้ง เจ็ด ท่านนะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการหาเงินง่าย ๆนะคะ สไตล์ของแต่ละท่านค่ะคอนเซปต์ของวันนี้ โดยที่ผู้ร่วมงานคือคนที่ซื้อหนังสือหาเงินง่ายๆ สไตล์คนขี้เกียจค่ะ ก็ได้เข้าร่วมทอล์กโชว์วันนี้ฟรีค่ะ สิ่งที่คาดหวังก็คือหวังว่าทุกคนนะคะจะได้ไอเดียได้ความรู้ได้เทคนิคการหาเงินกลับไปค่ะ ไปต่อยอดรายได้ในในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะเราจะได้มีรายได้ที่ สอง สาม สี่ ต่อไปค่ะ ก็หนังสือเล่มแรกของสำนักพิมพ์นะคะ
ครับ
ชื่อสำนักพิมพ์เอ่อชื่อหนังสือนะคะ หาเงินง่ายๆสไตล์คนขี้เกียจนะคะ โดยที่ตอนจุดเริ่มต้นนะคะ ก็คือเราได้คุยกับบาสได้มีโอกาสติดตามกันในโซเชียลนะคะ
อืม
เป็นแฟนคลับเขานะคะ ก็ก็เลยได้คุยกันแล้วก็รู้ว่าเฮ้ยบาสเนี่ยมีเทคนิคการหาเงินในออนไลน์คือเยอะมากมากกว่า ยี่สิบ ช่องทางก็เลยสนใจก็เลยแบบได้พูดคุยกัน แล้วก็ได้ทาบทามมาออกหนังสือโดยที่ keyword ของหนังสือเล่มนี้ค่ะ ก็คือ ยี่สิบเก้า กระบวนท่าในการหาเงินแบบง่ายๆค่ะ โดยที่ลงทุนน้อยที่สุดเนี่ยค่ะ
ครับ หนังสือเล่มนี้เอ่อเกิดขึ้นมาจากมันเป็นเอ่อต้นฉบับที่เขียนมาไว้นานแล้วฮะ แต่ว่าคือต้องบอกว่าก่อนเท้าความไปครับ มันคือผมเขียนจากเหตุการณ์จริงที่ผมติดหนี้นะครับ แล้วก็พอปลดหนี้ได้เราก็แกะสูตรความสำเร็จจากประสบการณ์จริงแล้วออกมาเป็นเล่มนี้ฮะ คือ ยี่สิบเก้า กระบวนท่าเนี่ยมันคือการหาเงินที่ลงทุนน้อยที่สุด หรือแทบไม่จะลงเอ่อแทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลย เพราะว่าผมหาเงินแบบนี้ เพราะว่าไม่มีต้นทุน ตอนนั้นคือพอเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เราจ่ายหนี้วันละแปดเอ่อเดือนละแปดแสนได้ครับ มันก็เลยเกิดมาเป็นอ่าหนังสือเล่มนี้ มันคือเอ่อเคล็ดลับ เคล็ดลับในแบบของผม เอ่อที่สามารถหาเงินได้นะครับ ก็เลยแบบอยากจะให้ทุกคนนะครับที่อ่านไปอ่ะได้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 ความรู้แล้วก็พออ่านไปแล้วได้แนวคิดอะไรบางอย่างกลับไปเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเคล็ดลับของตัวเองครับผม
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีเอ่อมีจองในออนไลน์นะคะ แล้วก็จะเข้าร้านทางทั่วประเทศนะคะในวันที่หนึ่งกันยานี้ค่ะ ติดตามได้ทางเอ่อ Facebook สำนักพิมพ์นะคะ อ่านแล้วรวย แล้วก็ทุกช่องทางของขีดเขียนนะคะเดมี่นะคะ แล้วก็มีทางเพจของคุณบาสนะคะ บาสเฉยๆ แล้วก็เอ่อหนังสือเนี่ยจะวางทั้ง ซี เอ็ด ในอินทั่วประเทศค่ะใช่
วางตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศครับผม
อ่า อ่าก็ในใน speaker ทั้งหมดที่มาวันนี้เราก็ได้มีการพูดคุยเบื้องต้นนะคะ ในการอ่าอ่านออกหนังสือในเล่มถัดๆไปของสำนักพิมพ์เราค่ะ โดย keyword ของสำนักพิมพ์ที่เกิดมาเป็นอ่านแล้วรวยก็คือ เราต้องการให้ผู้อ่านทุกคนนะคะที่ได้อ่านหนังสือของเรา แล้วก็ได้มีไอเดียแล้วก็มีเคล็ดลับบางอย่างในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไม่ไม่มุมใดก็มุมหนึ่งเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะเชิญชวนหรือก็ทาบทามกูรูด้านนั้นๆค่ะมาออกหนังสือกับสำนักพิมพ์เราค่ะ
สำหรับคนที่ ได้หยิบหนังสือเรื่องนี้ไปอ่านนะครับมันคือ ยี่สิบเก้า กระบวนท่าแนวคิดในการหาเงินของผมนะครับผู้อ่านจะได้ความรู้กลับไปนะครับมันเป็นความรู้ในตลอดระยะเวลาสามปีนะครับที่ที่ผมได้คลุกคลีกับการหาเงินโดยโดยเขาเรียกว่าอะไรเต็มตัวนะครับแต่เป็นการหาเงินแบบที่ไม่ใช้เงินนะครับต้องบอกว่าไม่ได้ใช้เงินทุนเพราะว่าเราไม่มีนะครับมันอาจจะมีต้องใช้แรงบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าผมพิสูจน์มาแล้วครับว่าสามปีที่ผ่านมากับการปลดหนี้สิบล้านเราสามารถ ไม่ต้องใช้เงินได้แค่ลงแรงแล้วก็เข้าใจเอ่อเขาเรียกว่า เราต้องเข้าใจผู้บริโภคต้องทำยังไงถึงจะเข้าไปเอ่อขายของได้อะไรเงี้ยครับครับ